สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ มาตามผลออกวันที่ 4 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก 0 ถึง 9 คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็พอมาดูลาวทีวีนะครับผลออก 98843 นะครับ 98843 ชุดวินก็ถือว่าเข้าเนาะนะครับ เลข 8 มานะครับ แต่ว่ามันเข้าเบิ้ล ส่วนอีกชุดหนึ่งก็คือ 4334 นะครับ ส่วนวิ่งรูดเข้าที่เลข 8 ใครนำ8ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้านะครับ พอผมจับ มันติดเลขเบิ้ลเนาะนะครับแต่ว่าแนวทางของผมผมก็พูด แต่ทุกคลิปนะครับว่าใครจะเล่นเลขเบิ้ลนะครับให้เอา นะครับให้เอาเลขเด่นไปเบิ้ลนะครับ แต่ว่าใครเอาเลขเด่นไปเบิ้ลก็เข้าที่ 88 นะครับ ก็ถือว่าชุดวินเข้าเนาะวิ่งรูดเข้าลาวทีวีนะครับแต่เจาะไม่เข้านะครับ 43 มาด้วยกัน คือตัวประกบนะครับตัวประกบมันมาด้วยกัน ก็ต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก 76521 เนาะ76521 <coughs> ตัวที่ผมเน้นให้ ไม่เข้านะครับเลข 4 ส่วนชุดวินนะครับชุดวินเข้าที่ 21 นะครับ 9 มีเนาะแต่ว่า 9 ไม่มีเนาะ9เป็น 6 ขอไปครับ เข้าที่ 21 นะครับ 21 ผมไปเน้นในผิดตัวนะครับถ้าผมเน้นในที่เลข 2 มันก็จะได้ชุดนี้นะครับ 21 นะครับ ก็คือเข้า 2 วิ่งรูดอย่างเดียวเนาะนะครับแต่ว่าใครใช้ชุดวินเข้านะครับ 21 แต่วิ่งรูดเข้าที่เลข 2 นะครับตัวเน้นไม่เข้านะครับเลข 4 กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์วันนี้ลาวสตาร์ปังมากเลยนะครับมีใครได้มั้ง เมื่อวานนี้ก็เข้าวิ่งรูด 7นะครับวันนี้ก็ถือว่าเข้าตัวเดิมนะครับมาแล้วมา 2 ตัวด้วยเนาะ นะครับ ชุดวินนะครับ527ใครวินนะครับเข้า 3 ตัวนะครับ572 สลับแค่เลข 2 กับเลข 7 เนาะนะครับ ส่วนวิ่งรูดนะครับวิ่งรูดเข้า527ขอไปครับยังไม่จบเนาะ527เข้า3ตัวนะครับแล้วก็27 27 2ตัวนะครับถึง27ส่วนอีกชุดล่างนะครับ95เนาะนะครับวันนี้ ชุดวินมาหมดเลยนะครับวินบนวินล่างวิน3ตัวเข้าหมดเลยนะครับสำหรับลาวสตาร์ ผมก็จับนะให้นะ57นะแต่ว่ามันเอา2มาแทรกนะครับ57แต่ว่าไม่57ไม่เข้ามาเข้า9559เนาะนี่ มันก็เข้าทั้ง2ตัวเลย <coughs> แต่ว่า มันโดนแทรกด้วยเลข2เท่านั้นเอง นะครับส่วนวิ่งรูดก็มาทั้ง2ตัวเลยนะครับใครวิ่งรูดก็เข้าที่5เข้าที่7ก็เอา3ตัวไปตัดเล่นก็95 65วันนี้ก็ตั้งแต่นี่แค่อีกเช้าบ่าย ลาวทีวีลาว HD ลาวสตาร์วันนี้เข้าหมดเลยแล้ว3แนวทางนะครับ ขอไปกับ5แนวทาง เข้าทุกแนวทางเลยนะครับสำหรับแนวทางที่ผมลงให้วันนี้เนาะ ครับก็มาตามมาต่อ ในวันที่5วันที่5นะครับ ลาวทีวีนะครับชุดวินวันนี้ผมให้ที่12670นะครับ12670นะครับส่วนเลขเด่น วันนี้ได้1กับ2นะครับ1กับ2ผมเน้นในที่เลข1ใครชอบเลข2ตัดที่เลข2นะครับ ก็ยึดเลขเด่นเป็นหลัก1กับ2ก็เจาะ3ชุด2 6 2 7 2 0 1 6 1 7 1 0นะครับก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับ ฉะนั้นเวลาผมจับผมจะจับเลขเด่นมาด้วยกันด้วยจะเป็น4ชุดนะครับ1 2 1 6 1 7 1 0ครับ4ชุด ส่วน3ตัว จับไปชุดเดียว9 6 1 9 6 1นะครับ ก็มีแค่61ก็สลับกับหัวกันนะครับ1619ตัว3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ ใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับจับเอาในชุดวินเลย ครับต่อที่ลาว HD นะครับ ลาว HD ชุดวิน ผมให้ที่06348 06348 เลขเด่น ผมให้ที่0กับ6ผมเน้นให้ที่เลข0นะครับ0กับ6เน้นให้ที่เลข0ก็จับ4ชุดนะครับ06 03 04แล้วก็08กับ4ชุด ใครชอบเลข6ก็จับที่63 64 68นะครับส่วน3ตัว ผมให้ที่036ใครเล่น036ก็ติด039ไว้ด้วยนะครับ036 039ก็ตัวที่เน้นก็มี2ชุดเนาะ06กับ03ตัวนี้ผมเน้นให้ กันดีกว่าตามจริงมันกลับหัวนะครับผมกลัวมันกลับหัวเลข6อีกชุดหนึ่งก็ชุดนี้เนาะ นี่ครับ1617นะครับ ไม่จับ9 961ก็จับ761ก็ได้นะครับ ก็ต่อที่ลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์มาตามต่ออันนี้มันจะเดินต่อไหม ชุดวินนะครับผมให้ที่93 620เลขเด่นผมให้ที่9กับ3 ผมเน้นที่เลข 9 นะครับเน้นที่เลข 9 ก็จับ 4 ชุดเนาะ 93 96 92 90 3 ตัว จับไปที่ 2 6 9หรือสามารถสลับตำแหน่งก็ได้เนาะก็มี 2 6 ชุดนี้นะครับ ผมจับเลข 9 ระวังเลข 6 ด้วยนะครับใครวิ่งลูดนะครับเลข 9 ก็ระวังเลข 6 ด้วยนะครับวิ่งลูด ใครต้องการเพิ่มเติมก็จับมาในชุดวินเลยนะครับก็มีตามนี้เนาะนะครับสำหรับลาวสตาร์ กับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 5 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ